งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นอย่างที่บางท่านอาจจะทราบเริ่มต้นเมื่อปี 2541 ด้วยความคิดที่ว่างานวิจัยน่าจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน ชาวบ้านน่าจะเป็นผู้ใช้งานวิจัยได้เป็นผู้ใช้ความรู้เพื่อแก้ไขปัญหาและจัดการตัวเองได้ แต่รูปแบบของงานวิจัยที่มีอยู่ในเวลานั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วไม่เอื้อให้ชาวบ้านเข้ามาอยู่ในวงการวิจัย เนื่องจากว่า งานวิจัยขณะนั้นเป็นงานวิจัยที่มีแบบแผนทางวิชาการรัดกุม ต้องมีการฝึกฝนในศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องต้องมีการประเมินคุณภาพต้องมีการนำเสนอต้องมีการเขียนในรูปแบบที่ชาวบ้านไม่คุ้นเคยรวมทั้งที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือโจทย์วิจัยที่ทำอยู่ไม่ได้ตอบคำถามที่ชาวบ้านต้องการ นี่เป็นที่มาของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น โดยมีโจทย์สำคัญ คือทำอย่างไรให้ชาวบ้านได้ประโยชน์จากงานวิจัย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าได้ประโยชน์จากผลงานวิจัยเท่านั้น แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือได้ประโยชน์จากกระบวนการวิจัยซึ่งเริ่มตั้งแต่การเลือก หัวข้อวิจัย การออกแบบวิธีการหาข้อมูล การเก็บข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลตลอดไปจนถึงการปฏิบัติการโดยใช้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อแก้ไขปัญหา หรือสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชาวบ้านกับชุมชนท้องถิ่น แนวคิดเหล่านี้เป็นที่มาของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นที่สกว.ได้สนับสนุนตั้งแต่ปี 2541 เป็นต้นมา ในขณะที่เราเริ่มงานนั้น เราคิดว่าความรู้มีอยู่แล้วตามที่ต่างๆสิ่งที่ควรทำเพียงแต่ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี เข้าไปสู่ชุมชนเข้าไปสู่ชาวบ้านก็น่าจะเกิดประโยชน์แล้ว แต่เมื่อทางสกว.เข้าไปทำงานได้ไม่กี่เดือนก็พบว่าความจริงแล้ว ความรู้ที่มีอยู่ไม่สามารถตอบคำถามของชาวบ้านได้ การวิจัยที่จะต้องทำจริงๆแล้วต้องกลับหัวกลับหางคือแทนที่จะนำความรู้เข้าไปสู่ชาวบ้าน ต้องไปเริ่มที่ชาวบ้านเริ่มที่ชุมชนเริ่มที่ท้องถิ่น ว่าโจทย์จริงๆคืออะไร สิ่งที่เขาต้องการจะแก้ไขปัญหาคืออะไรทรัพยากรที่เขามีอยู่มีอะไรบ้างความถนัดของเขาอยู่ตรงไหน มติหรือว่าฉันทานุมัติของชุมชนไปในทางไหนแล้วถึงเริ่มทำงานวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาที่ชาวบ้านคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเป็นเรื่องที่เมื่อแก้ได้แล้วจะเป็นประโยชน์กับเขา ในแนวคิดเช่นนี้ เราถือว่าความรู้ ที่จะต้องใช้ ในการแก้ไขปัญหาของชุมชนของชาวบ้านของท้องถิ่น น่าจะต้องเป็นการผสมผสานระหว่างความรู้หรือภูมิปัญญาเดิมที่ชาวบ้านมีอยู่แล้ว กับความรู้สมัยใหม่ที่มีอยู่ข้างนอกแต่ผสมผสานอย่างไร ให้ใช้ประโยชน์ได้จริงให้ยั่งยืนและที่สำคัญที่สุด ให้เป็นการฝึกการเรียนรู้ให้ชาวบ้านมีความสามารถในการใช้ความรู้เหล่านี้ได้ ผมคิดว่าประเด็นสำคัญของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเท่าที่เราได้ทำมาตลอด10 ปีนี้ผลสุดท้ายอยู่ที่คน คือการทำให้คนคือชาวบ้านนักวิจัยท้องถิ่นที่ได้เข้าร่วมกระบวนการ มีความสามารถสูงขึ้น มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น มี วิธีที่จะหาข้อมูล วิธีที่จะหาเครือข่ายมาร่วมมาช่วยกันทำงาน มีดุลยพินิจ ที่สามารถจะตัดสินใจได้บนข้อมูลและความรู้และเงื่อนไขสถานการณ์ที่มีอยู่ เหล่านี้คือเป้าหมายปลายทางของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น ในขณะนี้เราได้ทำงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นมา10 ปี มีโครงการเกิดขึ้นประมาณ 1,500 โครงการ มีนักวิจัยเพื่อท้องถิ่นประมาณ 10,000 คน ซึ่งก็นับว่าในมุมหนึ่งเป็นงานที่ได้สร้างประโยชน์กับคนจำนวนมากพอสมควร และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในวงการวิจัยและวงการพัฒนามากพอสมควร แต่คำถามในระยะต่อไป อาจจะเป็นว่า จากฐานงานที่ได้ทำมา10 ปีแรกนี้ มีความหมายอย่างไรต่อสังคมไทยในอนาคต มีความหมายอย่างไรต่อสังคมวิชาการ มีความหมายอย่างไรต่อวงการวิชาการ หรือมีความหมายอย่างไรต่อวงการปฏิบัติงานของข้าราชการของนักพัฒนาของ NGO และอื่นๆ เหล่านี้เป็นโจทย์ที่ เราหวังว่าจะได้มุมมองได้คำตอบที่หลากหลายจากการเสวนาวิชาการใน2 วันนี้